อยากหาหูฟังไร้สายราคาประหยัดสำหรับใช้ iPhone iPad MacBook หรือว่าโทรศัพท์คอมพิวเตอร์อะไรก็ได้ มาดู Mcdodo 2 ตัวกันนี้ครับ หูฟังคุณภาพราคาประหยัด รายละเอียดเป็นไง ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ วันนี้จะพูดถึงหูฟัง Mcdodo ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันครับ คือ 2 ตัวนี้ทางขวามือของผมตัวสีดำนะครับที่หน้าตาใหญ่ขึ้นนิดนึงก็จะเป็นตัวที่พรีเมียมหน่อยนะครับ คือตัว Mcdodo นะครับ Noise Reduction ตามชื่อเลยครับ มันมี Active Noise Cancelling ตัวนี้นะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวสีขาวอันนี้นะครับ คือ Mcdodo Airlinks ENC ครับ เป็นตัวหูฟังทางเลือกแบบประหยัดนิดนึงนะครับ อาจจะไม่มี noise cancellation แต่ก็จะมีเรื่องของเสียงต่างๆที่เรียกว่าไม่ delay แล้วก็ฟังได้โอเคนะครับ มาลงรายละเอียดกันนะครับหลักๆแล้วเวลาเราซื้อหูฟังมาผมจะแยกเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ หูฟังราคาประหยัดหรือหูฟังทั่วไปที่เราไม่ได้เน้นเอาแบบโหแบบ audiophile หรือว่าต่างๆ เพื่อเสียงเพื่ออะไรต่างๆ แต่แค่ขอหูฟังที่ใช้ได้นานแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับ รวมถึงมีอายุแบตที่โอเค แล้วก็ฟังต่างไม่ delay นะครับ ฉะนั้นตัวนี้นะครับขอพูดถึงตัวนี้ก่อนเลย Mcdodo Noise Reduction นะครับ Feel นะครับ อันนี้จะเป็นแบบมันเป็นพลาสติกแหละแต่มีความแบบมีน้ำหนักในตัวเอง มีความพรีเมียม มีความนิ่ม เคลือบวัสดุพิเศษ ขนาดของตัวเคสตัวนี้นะครับ ก็ใกล้เคียงกับตัว AirPods Pro พอสมควรนะครับ สีดำแบบนี้ด้านในก็สวยแล้วก็สีดำนะครับ ใครใฝ่ฝันอยากได้ AirPods สีดำมาเช่นผม ตัวนี้นะครับ เรียกว่าคล้ายๆกับ AirPods 3 นะครับ ทรงรูปทรงคล้ายๆกันต่างๆนานาเลย แต่เป็นสีดำซึ่งสีเนี่ยเป็นสีที่โดนใจผมมาก ผมชอบสีดำแบบนี้มากๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยพอใส่ในหูแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ดูค่อนข้างโอเค ก็ดูเข้ากับลุคต่างๆได้นะครับเวลาออกกำลังกายหนักๆ ถ้าหูใครที่ฟิตนะครับ อันนี้ก็ไม่หล่นนะครับ ให้ดูว่าถ้าผม มันก็ไม่หล่นนะครับ ก็ถือว่าสามารถออกกำลังกายต่างๆนานาได้ดีเลยนะครับ การเชื่อมต่อง่ายมากๆนะครับ พอเราใส่มันเข้าไปนะครับ ใส่มันเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันจะมีรูพิเศษของมันอยู่แล้ว ไม่มีหายแน่นอน เปิดปุ๊บ ขึ้นมา Mcdodo N1 นะครับ ก็เชื่อมต่อบลูทูธปกติได้ เป็นบลูทูธ 5.1 ครับ เรียกว่าเชื่อมต่อได้ไม่มี delay นะครับ ฟังเพลงเสียงอยู่ในระดับปานกลางครับ ก็คือว่าอาจจะต้องเปิดดังหน่อยนะครับ เปิดเสียงระดับที่ 80 ถึงประมาณ 90% เพื่อได้ยินเสียงรายละเอียดของเนื้อเพลงได้ค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็ตัวเบสก็โอเค ไม่ได้แน่นมาก แต่ก็มีเบสในระดับที่มาตรฐานทั่วไปละกัน ผมพูดแบบนี้นะครับ รวมถึงเรื่องของตัว เสียงต่างๆนานาก็ถือว่าความแบบ range เสียงต่างๆ ก็ถือว่าในระดับที่โอเคปานกลาง ไม่ได้เทพมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแย่นะครับ ทีนี้ไปเรื่องของการดูหนังครับ ดู YouTube ดู Netflix เสียงดีไม่มี delay นะครับ ฟังทอล์กโชว์พอดแคสต์ต่างๆนานาเสียงตรงปากนะครับ ดู YouTube เสียงก็ตรงปาก Netflix เสียงระเบิดต่างๆนานาตรงครับ ไม่มีปัญหาใช้ดูหนังได้ การประชุมนะครับ การประชุมถ้าเทียบว่าเราใช้แบบมีสายแล้วกันเนาะแล้วก็เสียงเข้ากับตรงอันนั้นคือ 10 เต็ม 10 ถ้าเทียบว่าเสียงจากการที่เราประชุม Zoom หรือ Line Video ถ้าเราใช้ปากของเราตรงๆกับตัวอุปกรณ์ตรงๆอ่ะตีว่านั้นคือ 10 เต็ม 10 แต่ถ้าเราใช้หูฟังแบบมีสาย อันนั้นก็เทียบเท่ากันนั้นนะครับ แต่พอเป็นไร้สายแบบนี้ ผมให้คะแนนตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 6.5 เต็ม 10 ครับ ในการที่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะฟังเราได้ชัดเจนมากๆ รวมถึงเราก็ฟังเขาได้ชัดเจนมากๆนะครับ แต่ที่ผมตัดคะแนนไป อาจจะเป็นเรื่องของอีกฝั่งอาจจะไม่ได้แบบว่าได้ยินเราแบบใสกริ๊กเหมือนที่เราพูดไป มันจะไม่เหมือนหูฟังราคาแบบว่าหมื่นกว่าๆหรือว่าเหมือน AirPods Pro อะไรเงี้ย ก็เลยเป็นคะแนนในระดับนี้นะครับ รวมถึงที่ว่าตัวเสียงมันอาจจะต้องเร่งถึงระดับประมาณ 80-90%เพื่อที่ได้ยินอีกฝั่งแบบชัดแจ๋วนะครับ ในส่วนของ noise cancelling นะครับ เมื่อเทียบกับราคาของมันที่ 1,890 บาท สามารถตัดเสียงรบกวนต่างๆ ได้ดีนะครับ แต่เสียงพูดคุยที่อาจจะมีพูดคุยเยอะๆครับ อันนี้อาจจะตัดไม่ได้ทั้งหมด ตัดได้บางส่วน ตัดได้มันครึ่งหนึ่งนะครับ แต่เสียงพวกรถต่างๆนานา เสียงแอร์ เสียงอะไรเงี้ย ตัดไปได้โอเคมากๆนะครับ อันนี้ก็คือตัว Mcdodo Noise Reduction นะครับทำด้านมิติต่างๆได้โอเคเลยนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าอันนี้มันราคาแรงไปหน่อยได้หูฟังที่มันไม่ต้องอาจจะไม่ดีขนาดนี้ผมก็แนะนำไปที่ Mcdodo Airlinks ENC นะครับ เหมือนชื่อเลยครับ Airlinks มันสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีสายครับแบบนี้เลย แยกออกมา หน้าตาของมันก็เป็นสีขาวประมาณนี้นะครับ หลักการเชื่อมต่อเหมือนกันนะครับ ใส่มันอยู่ข้างใน เปิดปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อเป็น Mcdodo S1 นะครับ ตัวสีดำจะขึ้นว่า N1 ตัวสีขาว ขนาดเคสจะค่อนข้างเล็กกว่าตัวสีดำนะ ผมให้ดูแบบนี้นะครับ ก็จะเชื่อมต่อด้วยคำว่า S1 นะครับ พอเราใส่ไปแบบนี้นะครับ พอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะเชื่อมต่อขึ้นนะครับ การใส่เข้าไปก็ใส่ในหูแบบนี้ ตัวฟิตต่างๆนานานะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดี ผมใส่เขย่าแบบนี้ ก็ไม่มีตกนะครับ ถือว่าโอเคอยู่สามารถใส่ได้ เพราะหูฟังลักษณะนี้พอมันมีจุกแบบนี้ครับ แล้วมันก็ใส่เข้าไปในข้างในหูเราครับ เป็น in-ear นิดนึงอ่ะ มันทำให้เรามันฟิตได้ดีขึ้น จะไม่เหมือนพวก AirPods ที่มันไม่มีทิปซิลิโคน แล้วมันพอใส่ไปมันก็ตกได้ แต่ AirPods Pro มีทิปซิลิโคนแบบนี้ ซึ่งใส่เข้าไปมันก็อยู่ในหูผมเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปเราจะดูกันเรื่องของการฟังเพลง การดูหนัง แล้วการประชุมต่างๆนานา เรื่องของการฟังเพลงนะครับ ตัวเนี้ยทำได้ในระดับที่เรียกว่าปานกลางแล้วกัน มันไม่ได้มีเสียงที่ดีมาก เบสก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะครับ แต่เป็นเสียงที่พอฟังได้ชั่วคราวนะครับ ฟังได้ทั่วๆไปพอสนุกได้นะครับ แต่เสียงมันจะไม่ได้เต็ม range เสียงต่ำสูงไม่ได้แยกออกมาได้ขนาดนั้น เนื้อเสียงก็ไม่ได้เต็มเสียงมากนักนะครับ แต่เสียงมันได้มาตรฐานคือเสียงไม่แตก เสียงดังโอเคใช้ได้นะครับในส่วนของเบสก็ไม่ได้หนักมากนะครับอันนี้คือเรื่องการฟังเพลง แล้วก็มันจะมีตัว noise cancelling ด้วยนะครับ การดูหนังนะครับ ดู YouTube ฟัง podcast หรือดู Netflix เสียงก็ค่อนข้างโอเคครับ ไม่มีปัญหาอยู่ในระดับปานกลาง delay ไม่มีนะครับ สามารถฟังแล้วตรงปากต่างๆนาได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของการที่เราไปประชุมแล้วกันเนาะ เป็น live video หรือเป็น Zoom call นะครับ อันเนี้ยเสียงมันอาจเสียงตัวไมค์มันไม่ได้ถึงระดับที่แบบว่าเทพหรือว่าแบบโหดมากนะครับ ผมให้ระดับเสียงในภาพรวมตัวนี้สำหรับการประชุมซูมอยู่ที่ประมาณ 5.5 เต็ม 10 นะครับ เพราะว่าเสียงเวลาออกไมค์มันจะมีความแบบความซ่านิดนึง มันจะไม่ได้ใส่กริ้งเหมือนตัว noise reduction ตัวนี้นะครับ แต่มันก็จะถือว่าใช้ได้เสียงพูดไม่ delay ตรงปากนะครับ เรียกว่าใช้ในการประชุมแบบทั่วไปที่มันไม่ได้ซีเรียสมากนัก หรือการคุยโทรศัพท์ทั่วไปผมว่ามันค่อนข้างโอเค แต่ถ้าคุยจริงจังประชุมนานเป็นชั่วโมงชั่วโมง แนะนำไปที่ตัวนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้พอมันไม่มีสาย หลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยแล้วมัน สั่งปิดเสียง เปิดเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่า noise cancelling หรือยังไงยังไงนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นแบบ touch หมดเลยครับ เราสามารถที่จะแตะตรงนี้ระหว่างที่เราทำฟังเสียงสามารถแตะเพื่อเปลี่ยนเพลงเพื่อลดเสียงต่างๆนานาได้ที่จุดนี้นะครับในจุดที่นิ้วผมอยู่สำหรับตัวสีขาวนะครับ แตะก็แตะที่ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถแตะได้ในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือที่บอกอยู่ว่ากดอะไรแต่ละทีเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ขอไม่ลงรายละเอียดตรงนั้น เพราะว่ามันค่อนข้างตรงไปตรงมาในกล่องอยู่แล้วเนาะมีคู่มือให้ พอเปิดมาด้านในนะครับ ในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับ กล่องสีดำคือตัวของตัวสีดำเลย กล่องสีส้มคือตัวของสีขาวนะครับ พอเราเปิดมาก็จะมีตัวนี้ที่ใส่คู่มือของสีดำอยู่ ตัวนี้ที่ใส่คู่มือของตัวสีขาวอยู่นะครับ ด้านในกล่องก็เวลาใส่เข้าไปเราอยู่แบบนี้ แล้วก็จะมีซองมาให้ ก็จะมีสายชาร์จ มาให้แบบนี้นะครับ เป็น USB A to USB-C ทั้ง 2 ชาร์จผ่าน USB-C นะครับ สะดวกสบายแน่นอน จะมีตัว หูฟังจุกมาให้ด้วยครับ ที่ใส่กับหูฟังจะเป็นไซส์ M เนาะเขาจะแถมตัวไซส์ L แบบนี้มาให้ด้วย รวมถึงไซส์ ตัว S ตัวนี้มาให้ด้วยสำหรับใครที่อาจจะบอกว่าหูเล็กหน่อยหรือหูใหญ่หน่อยอยากให้มันฟิตมากขึ้น เขาก็คิดเผื่อตรงนี้ให้แล้วนะครับ มีหูฟังไซส์ให้เปลี่ยนทั้งสำหรับตัวสีขาวที่เป็นตัว Airlinks ENC แล้วก็ตัว Mcdodo Reduction ที่เป็นสีดำนะครับ สุดท้ายทั้ง 2 ตัวนะครับจะเป็นเรื่องของการใช้งานนะครับ ตัว Mcdodo นะครับ Earlinks ตัวนี้นะครับ การใช้งานเมื่อใช้งานต่อเนื่องได้ทั้งหมด 4.5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ชาร์จในเคสได้อีกนะครับ ก็คือรวมๆแล้วใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 23 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ สำหรับตัวสีดำนะครับ ตัวนี้ซึ่งขนาดเคสใหญ่กว่า ขนาดตัวหูฟังใหญ่กว่า แบตเตอรี่ก้อนก็ใหญ่กว่าหน่อยนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ 5 ชั่วโมง แล้วก็สามารถใช้รวมๆแล้ว เมื่อรวมการชาร์จใช้งานต่างๆแล้วกับในเคสด้วยก็ใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 30 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับถ้าได้ noise cancelling ในระดับที่มันไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้เทพมากนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกที่ดี อยากได้หูฟัง everyday แบบไร้สาย ไม่ต้องการพรีเมียม ต้องการความใช้งานทั่วไป ขอให้ใช้ได้ใช้ทนก็พออันนี้เลยครับ ง่ายๆ เล็กๆ ใส่กระเป๋าสะดวกใช้งานได้เต็มวันเมื่อรวมกับการชาร์จในกล่องในตัวเคสนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คือตัว Mcdodo ทั้ง 2 ตัวที่เสนอเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะหาหูฟังราคาประหยัดที่เป็นทางเลือกมากขึ้นนะครับ ก็ Mcdodo ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าในทางเลือกของราคาประหยัดอยู่แล้ว และ AppleSheep ก็มีสินค้า Mcdodo ให้เลือกอยู่ด้วยประมาณหลากหลายแบบเลยนะครับ ทั้งหูฟังแบบมีสายราคาหลักร้อย หูฟังไร้สายราคาหลักพันนะครับ หรือว่าหูฟังไร้สายราคา 7,000 8,000 หรือหมื่นกว่าบาท เราก็มีให้เลือกนะครับ เป็นของแบรนด์ Klipsch เนาะ อยากได้แบบไหนไปชมกันได้ที่เว็บ AppleSheep ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าทักมาถามแอดมินทาง Facebook ทาง Line IG ได้หมดเลยนะครับ ก็หวังว่ารีวิวนี้ทำให้ทุกคนเห็นภาพตัวสินค้ามากขึ้น แล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามได้ในคลิปหน้าเลยครับ ขอบคุณครับ